สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy เรากลับมาพบกันอย่างนี้เช่นเคยนะคะ ก็อยู่กันในช่วง willvyywhy Reaction นั่นเองค่ะโดยที่วันนี้นะคะเราจะทำการ Reaction ค่ะเรื่องที่วีแบบเปิดแล้วผ่านไปผ่านมาแล้วแบบโอ๊ยเห็นพอดีในช่วงนี้นะคะกับเรื่อง thetheoryseries หรือทฤษฎีรักหรือซีรีส์หรือซีรีส์ทฤษฎีรักนะคะเป็น Official Trailer นะคะเห็นเขาปล่อยออกมาแล้วน่าดูมากๆเลยมันเป็นเหมือนนวนิยายที่แบบว่าโด่งดังในเว็บเด็กดีเมื่อสมัยก่อนนะคะตอนนี้เขาเอาทำเป็นซีรีส์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นี่ด้วยเขาบอกว่าจะมีด้วยกันทั้งหมด3คู่นะคะถ้าวี่จำไม่ผิดนะคะก็ยังไม่ได้ดูนะคะก็เลยจะมาดูทำการ reaction ไปพร้อมๆกันในวันนี้เนาะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่รู้จักวี่สามารถกด subscribe ให้วี่ได้นะคะช่อง B'fly lifestyle Willvy เลยค่ะอยากถึง1,000 sub เลยและขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากด subscribe กันเนาะก่อนที่เราจะดูคลิป reaction กันขออนุญาตฝากผลิตภัณฑ์เช่นเคยนะคะกับเจ้าตัวนี้เลยนะคะเห็นกันทุกคลิปกับเจ้าตัวยาสีฟันแฮวอนนะคะเป็นยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติเป็นออร์แกนิกแบบ 100% มีส่วนผสมของสมุนไพรถึง 9 ชนิดนะคะอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรอีกมากมายแล้วก็มี product อื่นๆเยอะมากนะคะในร้าน Lifestyle V Shop หรือวีขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะสามารถเข้ามาอุดหนุนกัน support กันได้หาเงินก็จะช่วยในการขับเคลื่อนในการทำช่องต่อไปและได้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูเช่นเดียวกันเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่พูดเยอะนะคะเราไปดูคลิป Reaction นะคะเรื่องทฤษฎีรักค่ะเป็น Official Trailer ได้เลยจ้า นวนิยายยอดฮิตจากเว็บเด็กดี
จากเด็กดี
มี3คู่
อีกปีเดียวพี่หลานก็จะจบแล้ว
อ่ะอ๋ออันนี้นี่หว่าที่
กูต้องจีบพี่หลานให้ได้เว้ย
เล่นทูมูน
เห็นในเด็กดี
ไอคนโปรด อย่างมึงอะนะจะจีบพี่รหัสหนุ่มฮอตมหาลัย
อันนี้ก็เคยเล่นเรื่องนี้ไงกลรักรุ่นพี่ปะ
หมาเห่าเครื่องบินชัด ใครอย่าไปว่าคนโปรดมันเลย
น้องพระรามปะ
พวกมึงคอยดูกูเลย จะต้องใช้สักกี่เล่มเกวียนกูจะมาจีบพี่หลานให้หมดอะ
โอ้โห
มีคนพี่รหัส
เลิศว่ะ
ๆนั่งที่อื่นเถอะมึง ไป
พี่รหัสไม่สนใจ
มองอะไรวะ
จำผมได้ด้วยเหรอผมคนโปรดไงพี่ที่เราเจอกันก่อนอะก็วันนั้นไงพี่ผมดีใจมากเนี่ยพี่ยังทักผมเลยว่าผมชื่อประหลาดอะผมขอเบอร์พี่ได้ปะ
นี่
ลุกแรงมาก
ไปทำไม
จีบมั้ง
ไอ้เชี่ยนี่มันได้ว่ะ มึงเริ่มชอบน้องมาแล้วใช่ไหม ตัดสินใจหรือยังมึงจะเอายังไง
เดี๋ยวมึงก็รู้น่ะไม่ใช่ตอนนี้
ก็แล้วแต่มึง แต่อย่าช้าละกัน
ถ้าน้องเขาไปชอบคนอื่นก่อนอะ
กูไม่รู้ด้วยนะ
เริ่มมีคู่แข่งเริ่มมีคู่แข่ง
ถ้ารหัสกับคนโปรดไม่ได้เป็นอะไรกันเมื่อกี้พี่น่าจะ
คนโปรดเหรอ
สลับคู่ buddy แทนรหัสแล้วนะ
พูดแบบนี้บ่อยๆผมชักจะคิดแล้วนะว่าพี่ชอบผม
ก็ถูกนะ ได้ไหม
เอ้ย เอาแล้ว อันนี้คู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง
ขอโทษนะครับ ครับ
คุณพ่อลูกอ่อนคุณพ่อลูกอ่อน
ครับ
เออเนี่ยชอบคู่เนี้ย
คู่เนี้ยน่าดู
ถ้าคนเราบังเอิญเจอกัน3 ครั้งอะ เขาเรียกว่าพรหมลิขิต
กูเจอกับพวกมึงทุกวันน่ะกูว่าคงเป็นเนื้อคู่กับพวกมึงตั้งแต่ชาติก่อนแล้วดิวะ
อุ้ยแก๊งนี้แก๊งเพื่อน มีหมดเลย
เนี่ยนะ ยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีนะเว้ย
อุ้ย
แต่ว่าผู้ชายอ่ะมันก็ต้องคู่ผู้หญิง
น่ารัก
กูพูดเลยว่าไม่จริง
พี่ตะวัน พี่ไม่เชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรอ
ไม่นะ
เพียงพระพรหมเจ้าขาขอให้บ้านเราอ่ะได้คนหล่อๆแบบนั้นอ่ะมาเป็นลูกเขยด้วยเถอะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเป็นสาววาย100%
ชอบเมธเลย เมธเขามีภรรยาอยู่แล้ว
อินจะไม่ไปไหนอีกแล้วนะคะเมธ เรากลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ
อย่าทำแบบนี้เลยอิน ผมว่าเราคุยเรื่องนี้กันจบไปแล้ว
แต่อินเป็นภรรยาของเมธ
มาอีกแล้วเรื่องเนี้ยมันมีเรื่องเนี้ยเคยทำแล้วที่เป็นคู่พ่อลูกติดอ่ะ
ผู้ชาย พี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
ชื่อเรื่องว่ารักเกิดที่เซเว่นอ่ะ
อ๋อมีลูกมาอยู่แล้ว
อันนี้คู่หนึ่ง
คนตีเนี่ยของมึงอ่ะ
เฮ้ย
คนนี้ที่เล่นเรื่องนี้ไง Love Letter ที่เล่นเป็นผู้จัดการของ
ข้าวหมูกรอบ
ที่เป็นผู้จัดการของไอเนี้ยของน้อง
ไหวดิวะ ถ้ากูอยากกินนะ
ของนับสิบ
เออของนับสิบอ่ะอุ้ยมีคู่กับเขาเลยมีคู่หลักแล้ว
หมูแดง แต่กูต้องเลี้ยงมึงวะถ้ามึงจะกินข้าวหมูแดง
ร้านข้าวหมูกรอบมันขายแต่ข้าวหมูกรอบไม่ขายข้าวหมูแดง
เออมีคู่เขาเลยพี่ลูก
มึงเลี้ยง
เอ้า
เรื่องที่แล้วคู่กับผู้หญิงนี่
อะไรของมึงวะ มึงยังไม่มีแฟนเหรอวะ
กูยังไม่มีแฟนอ่ะ มีแต่คนที่ชอบ
ไม่รู้เลยอะใคร
เฮ้ย ตอบซะ เป็นดาราแล้วไง
คนตีนะมึงอ่ะ
จบ
ธรรมดาวะถ้าความรัก
ถึงโดนตีเนี่ยก็กลัวตีอีกอย่าโดนตีเต็มหน้าเต็มตัวหมด
ที่พอดีกับกู พวกมึง ไอ้ป่านมันไม่ได้จีบกูอยู่ใช่ไหมวะ
อ่ะแก๊งเนี้ย มีแฟนเป็นผู้ชายหมดเลยจบสวย
ท้ายไม่ได้คิดอะไรเลยเว้ย
ก็จริงของมึงแหละดีละ
ส่วนแกงแกงนางฟ้า
จริง ได้เตะ
แก๊งนางฟ้านี่น่ะ
เอ้าไอ้ไทย
ปราบอ่ะมันไม่ได้จีบใครจริงหรอก
พี่ว่ามันจีบแน่ ตั้งแต่ปราบเท่านั้นแหละพี่จุปราบ คนใหญ่ไทยอยู่อ่ะ
น่ารักรหัสอ๋อชื่อรหัสกับคนโปรด นึกว่าเป็นพี่รหัสเปล่าอ๋อก็คือชื่อรหัส ตะวัน เมธหนูดน ปราบ ไทย เมื่อไหร่จะได้ดู The Thirty Story ทฤษฎีรักค่ะจบแล้วเป็น
เป็นซีเมื่อไหร่
Official Trailer
เหมือนออก เหมือนออกมาแบบขายโฆษณาเหมือน GMM อ่ะ
ใช่ใช่ออกมาหาลูกค้าก่อน
ที่ ที่จะมีไพลอตก่อน
อืมออกมาหาลูกค้าก่อน
อืม ซึ่งถ่ายเมื่อไหร่ไม่รู้
ใช่
อันนี้ มันเป็นสามในเรื่องเดียว
ใช่เหมือนแบบ
สามคู่
สามคู่หลักหรือว่าสามคู่รอง
เออเอามาแบบรวม
สามคู่หลักใช่ไหมหรือว่าแบบหนึ่งคู่หลักสามสองคู่รอง
อืม
ๆน่าจะเป็น
อยากรู้ว่ามัน
เพราะว่าคู่แรกอาจจะเป็นคู่หลักหรือเปล่า
ใช่แล้วก็มีคู่อื่นก็คือคู่หลักก็คือของน้องรามเอ้ยของน้อง
หรือเปล่า
น้อง
รหัสกับคนโปรด
เออกับคนโปรดอันนั้นน่าจะเป็นคู่ที่หนึ่งแล้วก็คือมันเป็นเรื่องราวของเพื่อนสามคนแน่นอนนะก็คือเพื่อนในกลุ่มของคนโปรดอ่ะเพราะว่าทุกคู่มันเกิดจากกลุ่มนี้แล้วก็ไปมีแฟนเป็นของตัวเองเออคนโปรดกับพี่รหัส
เออ คนโปรด อืมอืม ถ้าสมมติเป็น
คู่หลักคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองน่าจะเป็นคู่ของคนที่เป็นพ่อลูกติดอ่ะ
อืม
อืมอืม
อืม ตะวันปะชื่อตะวันหรืออะไรวะ
อืม
ใช่ตะวัน
อืม จำได้ว่าชื่อหนูดนลูกกับชื่อหนูดนเมธเออตะวันเมธหนู
ตะวันกับเมธอะ เมธ เมธไหม
เมฆเมฆ
ดน อันนั้นอีกคู่หนึ่งแต่ถ้าทำดีๆก็อาจจะดังนะคู่เนี้ยเพราะว่ามันเคยมีคู่แบบเนี้ยเคยเห็นผ่านตามาแต่ว่าเรื่องนั้นก็ไม่ได้
ปราบประไทย
worldwide มากแต่ว่ามีเคยเห็นแล้ว
อืม
เออแต่ก็ถ้าทำดีๆก็อาจจะบูมพล็อตคล้ายๆกันเลยที่แบบเมียเก่ากลับมาแล้วผู้ชายก็ไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากอยู่กับ
เป็นความผิด เออ
คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีเรื่องเนี้ยเรื่องแบบเนี้ยเข้ามา
อืม
เป็นพล็อตแบบพล็อต basic อะ
อืมอืม
ที่แม่เขากลับมาแล้วก็คู่ที่สามคู่ที่สามก็คือเจอกันด้วยการ
อืม ก็
ไปช่วยในการชกต่อยอีกแล้ว
อืม
เป็นแนวแบบว่านักฟุตบอลหรือปะ
อืมนักฟุตบอล
นักฟุตบอลไหมก็ไปช่วย
ไปช่วยแนว็
ก
เออ
แนวแบบตามจีบอยู่แต่เธอไม่รู้ป่ะ
เออเออ
เหมือน
ชอบอยู่
ชอบ
เออเออ
แอบชอบใครบางคนอยู่
อยู่
เออ
มึงมันก็เป็นพล็อตจากนิยายหลายๆเรื่องเอามาผสมรวมกันแหละไอ้พล็อตเรื่อง
แอบตามจีบ
ใช่เอามีสาม
แรกก็คือเหมือนพี่รหัสน้องรหัส อืม
เรื่อง
อืม
ก็เรื่องละคู่เลยไงรหัสกับคนโปรด
อืม
เมฆกับ เมฆกับตะวันแล้วก็ปากกับไทย
อืม อืม
สามเรื่อง
อืม
แต่ว่าเขาอาจจะ
ในซีรีส์
ต่อไปเขาอาจจะทำเป็นคู่เรื่องแยกก็ได้นะเพราะว่าทฤษฎีรักแต่ละอันไงมีสามอันสามทฤษฎี
เขา มันน่าจะทำเหมือน คล้ายๆอะไรนะที่มีคนรักรุ่นพี่อ่ะ
เออที่มีเรื่องเหนือพระรามเรื่องพระลักษณ์เรื่องอะไรนั่นน่ะ
เออ เออก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นตอนย่อยออกมา
อ่ะ อาจจะแบบ
เรื่องละสามตอน
เออเอออาจจะประมาณนั้น
สามตอนอะไรอย่างเงี้ยเออเรื่องละสี่ตอนมันก็เป็นจักรวาลเดียวกันแต่ก็ยังไม่ได้แบบเพราะว่าถ้าเรื่องอย่างเงี้ยมาทำยำรวมกันอ่ะ
อืม ดูงง
มันน่าจะเออมันน่าสวิงอารมณ์แบบ
เพราะว่ามันหลายคู่ไงมันหลายคู่มากๆ
อ่ะกำลัง เปลี่ยนไปอีกแล้วเออ
แต่ฉันว่าน่าจะเล่าไปทีละคู่อ่ะในความรู้สึกนะอาจจะแบบค่อยๆเล่าจบไปเป็นทีละคู่ไหมหรือว่าก็อาจจะยังมีเพื่อนมาบ้างหรือว่าอาจจะมีสอดแทรกบ้างแต่ถ้ามันเล่ารวมทั้งสามคู่เลยคราวเนี้ย
ต้องนำเสนอเหมือน
airtime ของแต่ละคู่มันจะไม่เท่ากัน
มันยำมันจะรู้สึก อืม
อืม
น่าจะแบบแยกแยกมากกว่านะสามเรื่อง
ใช่ มันควรถ้าเขานำเสนอเหมือนแบบแยกทีละคู่แล้วควรจะแยก แยกทำไปเลยว่า
อืม
ตอนอาคู่ละสี่ตอนห้าตอนก็ว่าไป
อืม ฉันว่าควรทำเป็นตอนเราเป็นคู่คู่แยกไปก็ดูน่าสนุกดีก็เป็นทฤษฎีที่หนึ่งของคู่นี้ทฤษฎีรักคู่ที่สองของคู่นี้ทฤษฎีรักคู่ที่สามคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็ดูน่าสนใจ
อืม เออ เออ เออ
อ่ะเป็นผู้กำกับกันอีกแล้วเป็นผู้กำกับกันอีกแล้วเนี่ย
เออ ไม่รู้ไงหมายถึงแบบว่า
เขา เขา เขาเคยอ่านนิยายมาอยู่
อืม
แพ้ทุกเรื่องเลย ให้สืบให้สืบนิยาย
มึง ล่าสุดกูก็ติดแล้วอะ
สืบสิ
แอป
สืบอะไรกัน
ที่แพรส่งมาให้อ่ะ
เรื่องอะไร
กำลังจะพูดถึงซีรีส์ได้ไง
เนี่ย
อ่ะ
อ่ะเนี่ยเขา
พูดถึงนิยาย
ว่า เขาเคยอ่านนิยายของคนนี้ที่เขียนนักเขียนคนนี้เขาชื่อว่าดาริน
อืม อืม
เขาชอบแบบเขียนแบบนิยายเกี่ยวกับเด็กอะ
อืม
เรื่องที่อะไร ทฤษฎีโลกกลมเขาว่าคือพรหมลิขิตคือเรื่องกลาง
อื
เมฆกับ
ม
อ๋อเมฆกับ
อ่ะเมฆกับ
อ๋อ
ตะวัน
ตะวัน
ทฤษฎีโลกกลมที่แบบว่ามาเจอกันสามครั้งแล้วจะมาแบบว่าเป็นแบบพรหมลิขิต
ใช่ใช่ ใช่ทฤษฎีโลกกลม
เออเออเออ
อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่เขาว่าคือพรหมลิขิตอันนั้นเรื่องที่สอง
อืม
มันจะมีเรื่องแบบทฤษฎีมันจะขึ้นต้นด้วยทฤษฎีอะเดี๋ยวนะ คนนี้แบบเขียนนิยายแบบ สนุกมากแบบอ่านหลายเรื่องมากอะ
The True Story of Love ก็แบบ
อืมก็ดีใจกับเขาด้วยจนกลายมาเป็นซีรีส์แล้วในที่สุด
ใช่เนี่ยทฤษฎีรักเศษ1/2เป็นเรื่องของไทยกับปาก
อืม อืม เรื่องที่สาม
อืม คือทุกเรื่องจะขึ้นด้วยทฤษฎี
ทฤษฎี
หมด
มันก็เลยรวมกันทั้งหมดเป็นทฤษฎีรัก
ใช่ใช่ เขา อ่าอันนั้นแบบเขาจะไม่ถูกกันอยู่แล้วอะไทยกับปากแบบอารมณ์เหมือนแบบคู่อริ
อืม
แต่ว่าปราบแอบชอบใช่ไหม
ใช่ดูจากทรง
ใช่ อ่ะเรื่องแรก
คือเป็นคู่อริกัน
ใช่ ส่วนรหัสกับคนโปรดชื่อว่าทฤษฎีร้อยเล่มเกวียน
อ๋อเพราะว่าน้องพูดอยู่ว่าฉันจะมัดอะไรนะมัดมันยาร้อยเล่มเกวียนมาให้ได
อืม มัดใจพี่รหัสเออ้
อ่ะ
พี่รหัสให้ได้
และรวมทุกอย่างทั้งสามเรื่องเป็นทฤษฎีรักฉันว่าก็จะอาจจะมาจากสาม
ก็คือพี่รหัส
ใช่
เรื่องที่แพรบอกนั่นแหละ
ก็แหละมันมาจากสามเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องของดาริน
อยากอยากให้เล่าอยากให้เล่าทีละเรื่องจะน่าสนุก
ก็น่าจะเป็นคู่หลักหมดเลย
ทุกคนคะ ตอนนี้วิก็ทำการ อัดคลิป reaction นะคะเรื่องทฤษฎีรักซีรีส์จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าเรื่องนี้ก็คือเหมือนเพื่อนแพรนะคะเขาเคยแบบว่าแบบมันเป็นนิยายที่โด่งดังมากในเด็กเด็กดีมาก่อน แล้วก็คือมีประมาณทั้งหมด 3 เรื่องมั้งถ้าเป็นนิยายนะคะ แล้วเขาก็มายำรวมไว้ในซีรีส์นี้คือเรื่องทฤษฎีรัก แล้วมันก็จะมีทั้งหมด 3 คู่นะคะ คู่แรกก็คือคู่ของ รหัสคู่ที่2จะเป็นเหมือนว่าคุณพ่อลูกติดนะคะแล้วก็คู่ที่3ก็เป็นเหมือนคู่กัดกันอะไรเงี้ยแต่ทั้ง3คนเนี้ย3ตัวหลักคือเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันและต่างคนก็ไปมีคู่ของตัวเองแล้วก็อาจจะเป็นเส้นเรื่องของแต่ละคู่นะคะก็ไปดูเอาก็คือว่าจะมาจากในนิยายเรื่องร้อยเล่มเกวียนร้อยเล่มเกวียนสำหรับเพื่อนนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะเป็นกำลังใจให้วีด้วยนะคะถ้าเรื่องนี้เรื่องเต็มมันยังไงมาทำการ reaction แน่นอนเนาะโอเคค่ะก่อนที่เราจะจากไปขออนุญาตฝากผลิตภัณฑ์เช่นเคยกับเจ้าตัวนี้ค่ะยาสีฟันแฮวอนนะคะเป็นยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติเป็นออร์แกนิกแบบ 100% มีส่วนผสมของสมุนไพรถึง9ชนิดนะคะตัวนี้เคลมเรื่องกลิ่นปากมากๆอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากรู้ product อื่นๆที่ขายในร้านก็สามารถนะคะเดิน IG เข้ามาได้นะคะใน IG Lifestyle V Shop หรือ QR Code ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะว่าวีจะมา reaction เรื่องอะไรต่อไปก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย